สวัสดีจ้า มื้อนี้เอาบรรยากาศน้ำตกงามๆมาฝากนะจ้า เมืองไกลสิให้เบิ่ง พู้นน่ะก็สิได้ยินเสียงดังแหน่เด้อจ้า เสียงน้ำตกแรงแรง งามงามเด้อจ้ะ ปลาแซลมอนหลายหลายเด้อเนี่ย เบิ่งมันสิมีบันไดย่างลงไปจ้ะ แต่ว่าไก่บ่กล้าย่างลงไป เป็นหุบเขาพู้นเดะนี่ พู้นน่ะ ก็สิไหล ยาวไปทางพู้นจ้ะ หม้องนี้เขาสิมาตกปลาแซลมอนกันเด้อพี่น้อง แต่ว่าหม้องที่เขาสิตกปลาแซลมอนสิยาวไปทางพู้นจ้ะ หม้องทางพู้นน้ำก็สิบ่เลิก เขาก็สิมายืนตกปลาแซลมอนอยู่แถวนั้น พวกนักท่องเที่ยวจ้ะ เบิ่งงามงาม อยากให้เห็น แต่ว่าบ่กล้าเล่นเดะนี่ย้าน <laughs> พู้นน่ะพี่น้อง งามบ่ ไก่มักมาย่างเล่นอยู่แถวนี้ล่ะจ้ะ อู้ มาแต่พู้นทางบ้านไก่ มื้อนี้ก็แค่นี้เนาะจ้า บ๊ายบาย